สวัสดีครับ วันนี้ช่างเอกจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่ของดอกสว่านอีกแล้วนะครับ ดอกสว่านหน้าตาประหลาดๆอันนี้เราเรียกว่า drill saw นะฮะ drill คือการเจาะ saw ก็คือเลื่อยฉะนั้นผมจะขอเรียกว่าดอกสว่านเลื่อยนะครับ เรามาดูการใช้งานกันครับ การใช้งานก็เหมือนกับเราใช้ดอกสว่านทั่วไปนะครับ ใส่ในสว่านไฟฟ้าหรือว่าสว่านไร้สายก็ได้นะครับ แต่ทีนี้มันมีความพิเศษอยู่แตกต่างกันตรงนี้นะฮะ ลองดูนะครับ เราเริ่มด้วยการเจาะนำไปก่อน เหมือนสว่านทั่วๆไปครับ ใช้งานปกติ แต่ดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม เลื่อยแล้วครับ เราใช้สว่านหมุนนะครับ แล้วเราก็เลื่อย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 ไปได้เลยฮะ สังเกตว่ามันก็จะกินตาม ขอบที่เราดันไปได้เลย อันนี้เจาะนำก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเลื่อยเลยครับ ใช้งานสะดวกมากเลยครับ เราสามารถเจาะ รูได้ตามที่เราต้องการเลยฮะ รูปร่างแปลกๆ อันนี้ผมสาธิตในกล่อง PVC นะฮะ เป็นไงครับ มันดูง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่เรามีดอกสว่านเลื่อยตัวนี้ เราก็จะสามารถเจาะรูต่างๆได้อย่างอิสระเลยฮะ คราวนี้เรามาทดลองบนวัสดุอื่นๆดูบ้างนะครับ ในที่นี้ผมจะเริ่มต้นทดลองบนแผ่นยิปซัมบอร์ดดูก่อนนะครับ ซึ่งใช้ในการทำ ผนังห้อง ต่างๆนะครับ พวกช่างไฟเนี่ยเราอาจจะได้ใช้กันบ่อยๆนะฮะ ก็คือการเจาะ ช่องสำหรับติดสวิตช์ปลั๊กต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เจาะได้ง่ายดายมากเลยครับ ต่อไปนะครับ เรามาทดลองเจาะบนแผ่นไม้อัดดูบ้างนะครับ แผ่นไม้อัดที่เอามาลองตอนนี้คือไม้อัดขนาดประมาณ 4 มิลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเจาะได้อย่างง่ายดายครับ อย่างติดปลั๊กไฟนี้เราก็ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับ จากแผ่นไม้อัดบางๆนะครับ คราวนี้เรามาทดลองบนแผ่นไม้หนาๆดูบ้างนะครับ ในที่นี้ผมเอาแผ่นไม้สนนะครับ ขนาดประมาณ 18 มิลนะครับ มาเทสเจาะ แบบแล้วก็เลื่อย ให้เป็นวงกลมดูเลยนะครับ ดูนะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็เลื่อยเลื่อยเรื่อยเรื่อยไปเลยครับ เจาะแล้วก็เลื่อย เจาะแล้วก็เลื่อยไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยครับ ก็ออกมาเป็นวงกลมได้ไม่ยากครับ คราวนี้มาลองจัดหนักดูบ้างเลยครับ ผมจะทดลอง เจาะแผ่นอลูมิเนียมนะครับ หนาขนาดประมาณ 3 มิล ก็จะเห็นได้ว่าเจาะก็ไม่ยากนะครับ เพราะดอกสว่านมีความคมอยู่ เจาะนำไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ ตรงช่วงกลางของดอกสว่านเลื่อยนะครับ ในการเลื่อย นะครับ ก็เริ่มเลื่อยนะครับ แต่ก็ ลำบากกว่าพวกไม้พวกยิบซ้ำเยอะครับ แต่ก็สามารถผ่านไปได้ครับ สามารถทำงานได้ฮะ ดูนะครับ ครับ ก็จะ สามารถเลื่อยจนขาดได้ นะครับ เจาะเป็นช่องแล้วก็ใช้ด้าน คมของมันแต่ง ให้เรียบได้ครับ คราวนี้ลองตัวอย่างการใช้งานอีกอย่างนะครับ อย่างเช่นขนาดนี้น็อตเนี่ยไม่สามารถผ่านรูของเหล็กนี้ได้นะฮะ เหล็กฉาดนี้จะรูเล็กเป็นนิดนึงสำหรับน็อต แล้วก็เอาสว่านเลื่อยตัวนี้มาขยายรู นะครับ ก็จะสามารถผ่านไปได้ ง่ายๆเลยครับ นะฮะไม่เข้านะครับ เอาสว่านเลื่อยเข้าไปครับ เลื่อยเลื่อยเลื่อย นะครับ ก็จะสามารถผ่านได้ ง่ายเลยครับ ครับผมถ้ายังไงอยากได้สว่านเลื่อยตัวนี้ไว้ใช้งานกันนะครับ ก็ติดต่อ Facebook ช่างเอกบางบัวทองเลยนะครับ หรือว่าเบอร์โทร และเบอร์ไลน์ตามที่อยู่ด้านล่างเลยครับ ขอบพระคุณครับ